Please stand.
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สืบสานพันปีปราสาทศีขรภูมิ
พระสถิตในดวงใจไทยตราบนิจนิรันดร์ขอบคุณค่ะเรียนเชิญทุกท่านนั่งค่ะ เรียนเชิญท่านในพิธี นายประภาสศรีจังเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาการจังหวัด รักษาราชการ แทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้กล่าวต้อนรับและเปิดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศีขรภูมิด้วยใจรักภักดีตราบนิจนิรันดร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนเชิญท่านค่ะ
กราบเรียนท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสาม ท่าน ประกรณ์ ม่วงเจริญพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ครับท่าน ลำเลิศผัวพัฒนโชติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์ท่านสส ปาริดาสุไลมานท่าน ธัญพร มุกเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับท่านพิสารข้าวกล้านายอำเภอศรีขอรภูมิท่านนายกเทศมนตรีตำบล ศรีขอรภูมิท่าน ว่าธรรมจังหวัดท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษา ท่านผู้มีเกียรติและนักท่องเที่ยวที่เคารพรักท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิซึ่งเป็นงานที่มีความสำคัญอย่าง ยิ่ง เนื่องในงาน พระสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์มหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ ที่ศรีขอรภูมิแห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราครับที่มีปราสาท เก่าแก่โบราณอายุนับพันปีเป็นมรดก แห่งแผ่นดินของพวกเรา ปีนี้พวกเราได้ ร่วมแรงร่วมใจน้อมใจกันเพื่อจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการ อนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมที่งดงามแห่งนี้นะครับ ที่ศรีขอรภูมิแห่งนี้ ผมได้กราบเรียนทุกท่านตลอดว่าการแสดงประกอบแสงสีเสียงมีความงดงามอย่างยิ่งคู่กับปราสาทที่มีความงดงามที่สุดของจังหวัดสุรินทร์ของพวกเรา ที่ท่านได้รับชมไปสามการแสดงนั้นเป็นการแสดงที่เรียกว่าก่อนถึงการแสดงจริงครับที่นี่พิเศษเขามีการ จัดกิจกรรมจากการแสดงสลับกันระหว่างโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยซึ่งเป็นเจ้าภาพปีนี้ แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพ ศรีขอรภูมินะครับในในปีที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็จะต้องจัดกิจกรรมมาร่วมการแสดงด้วย และทำให้บรรยากาศมีความสวยงามนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบที่ดี แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ได้ต่อเวทีการแสดงออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ ปราสาทศรีขอรภูมิให้อยู่กับพวกเราอย่างยาวนานนะครับ การแสดง ประกอบแสงสีเสียงที่นี่นะครับ เป็นการ สืบสาน นะครับ ประเพณีวัฒนธรรมที่งดงาม เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราอย่างยิ่งครับ เพราะเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวศรีขอรภูมิและชาวจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ตัวองค์ปราสาทที่มีความงดงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งทับหลังศิวนาถราชนะครับ ที่ได้รับการยกย่องว่างดงามที่สุด ด้วยความภาคภูมิใจและความสำนึก ในความเป็นเจ้าของปราสาทแห่งนี้จังหวัดสุรินทร์โดยพี่น้องชาวอำเภอศรีขอรภูมิเทศบาลตำบลศรีขอรภูมิและหน่วยงานต่างๆทุกภาคส่วนได้จัดงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิขึ้นทุกปีครับในโอกาสนี้ขอเชิญชวนทุกท่านได้สัมผัสกับบรรยากาศย้อนรอยในอดีตกับการแสดงประกอบแสงสีเสียงชุดมหาศิวนาฏราช ที่ปราสาทศรีขอรภูมิ บัดนี้ผู้แสดงพร้อมแล้วกับผมขอเปิดการแสดงประกอบแสงสีเสียงงานสืบสานตำนานพันปีปราสาทศรีขอรภูมิประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านประธานใน